สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกะ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านครับพี่น้อง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนมาชมสวนกันอีกแล้ว มื้อนี้พาท่านพี่น้องมาเบิง เอ่อ มองเพิ่นปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวครับพี่น้อง โอ้จักสิว่างามบ่งามล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเด้อให้ผมสิ แงก ขึ้นมาเบิ่งสักปลายมันก่อน อยู่ประมาณจักสองเมตรครึ่งพุ่นล่ะนะครับ ความงาม ความสูง มันออกดอกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ออกดอกแล้วก็เริ่มสิมีฝักแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มสิมีผลผลิตแล้ว อ่านี่เป็นข้าวโพด เอิ้นว่าข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ ข้าวโพดไว้ให้คนกินล่ะพี่น้องเนี่ยนี่บ่บ่ได้แม่นข้าวโพดพันธุ์สัตว์เด้ บ่แม่นว่าปลูกให้สัตว์นะครับปลูกให้คน เดี๋ยวผมสิย่างอยู่เทิงกันแท้ทาย ผมสิพาท่านผู้ชมเดินอยู่ข้างเทิงกันแท้แล้วมันยังบ่ บ่เปรียบกันเนาะระหว่าง ระหว่างต้นข้าวโพดกับคนไทยนะครับ ต้นข้าวโพดก็สิอยู่ประมาณจักสองเมตรครึ่งความสูง สูงแห้งงามแห้งท่านผู้ชม เออแต่ว่าเวลามันออกฝักออกหยังมาแล้วท่านผู้ชมจะค่อยเบิ่งว่า ฝักมันสิ ใหญ่สิน้อยส่ำใด แต่ว่าจะนี่มันก็บ่ทันใหญ่ล่ะฝักมันนะครับกำลังมันกำลังสิ กำลังสิเริ่มเป็นฝัก เดี๋ยวสิลงมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งฝักมัน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบูปลามันเข้าไปก่อน นี่ฝักมันกำลังสิเริ่ม ฝักกำลังเริ่มเริ่มเริ่มจับฝักเริ่มกำลังเริ่มติดฝักนะครับ แต่ว่า ดอกมันดอกมันใบบานอยู่พุ่นสูง สูงนะครับอยู่ประมาณสองเมตรครึ่ง สองเมตรกว่าๆเกือบไปฮอดสามเมตรพุ่นละความยาวของข้าวโพด สูงก็สูงพะโลงามก็งามพะโลพะงาม โอ้ยเดี๋ยวผมหาหม่องหมุนออกมาก่อน ผมสิมาย่างอยู่เทิงคันแท้ สิมาย่างอยู่เทิงคันแท้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่งข้าวโพด ถ้าไปเปรียบเทียบกันกับข้าวโพดพันธุ์สัตว์ข้าวโพดอาหารสัตว์แล้วนี่ มันสิคนละแบบคนละอย่างเด้ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างเข้าป่ามันเบิ่ง มันสิเห็นหยังบ่ย่างเข้าป่าข้าวโพด เดินเข้าไปในป่า ย่างไปทะลุใส่ขางทั้งนั้นเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมย่าง ทั้งลุ่มมันนี่สิบ่มีหญ้าเลยท่านผู้ชม ก็สิบ่มีหญ้าเพราะว่าใบมันคุ้มแล้วนะครับ มีก็มีหน่อย เห็นบ่ มีก็มีหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าให้มาคุ้มข้าวโพดนี่เป็นไปบ่ได้แล้ว เพราะว่าหญ้าหญ้ามันหน่อย เพราะถ้าข้าวโพดงาม หญ้าบ่งาม ก็หญ้ามันสิบ่งามนี่เพราะว่าข้าวโพดมันคุ้มบ่แล้ว ผมจะพาท่านผู้ชมย่างไป หลายเลยท่านผู้ชมให้ของเพิ่นใหญ่เติบอยู่ประมาณสองไร่กว่าอยู่ดอก ประมาณสองไร่กว่าอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวพายางพายางให้มันทะลุออกไปปองผุ่นก่อนเนาะ ออกไปมันฮอดฟังผุ่นก่อน มันได้เข้ามาแล้วนะครับ มันได้เข้ามาแล้วก็ต้องย่างไปให้มันสุด โอ้ยงามพะโลพะงาน สูงพะโล ข้าวโพดปลูกจะได้จะปลูกได้งามกระดอกกระเดี่ยใช่นะครับ เดี๋ยว มาฮอดแล้วถ่ายกลับไปทางหลังอีก ตอนนี้ผมย่างเข้ามาบ่ทันถึงว่า เครื่องว่ากลางมันบันไดดอก บ่ถึงเครื่องเครื่องงานหน้า งานหน้างานนี่ก็อุ้ย มันหลายกว่าไร่อยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งเนาะ ไร่สองไร่สามไร่บ่จัก เบิ่งเบิ่งผมถ่ายขึ้นให้เบิ่งปลายนี่เพราะว่าข้าวโพดเพิ่นมันกำลังแตกดอก แตกดอกขึ้นมาแต่ว่าฝักมันนี่ก็กำลัง กำลังสิตอกปอกแตกแปกนะครับ อันใดแปลว่าจังไดตอกปอกแตกแปกเพิ่นว่าลางคน นี่นะท่านผู้ชมมันกำลังสิอันนี้ ฝอยมันยังบ่ทันโผล่ออกมามันก็กำลังสิทางยอดมาลำต้นมันก็ยังบ่ทันตุงทำหยังนี่เห็นบ่ เออกาบสิห่อห่ออันนี้มันก็ยังบ่ทันตุงอยู่ นี่ตัวมันโผล่ออกมาแล้วจังซี่นะครับ สิมีฝอยออกมาแล้วเนี่ยนี่แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันมีฝักถือว่าฝักมันยังน้อย อีกประมาณจักสิบมื้อ สิบมื้อหรือสิบห้ามื้อ ท่านผู้ชมสิเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ฝักมันก็สิอุ้มลุ่มอิ่มริมออกมา ห่วย ซ้ำแขนโป่งพุ่นละบาดนี้เนาะ ฝอยมันก็ ยอดของมันก็สิโลนลงมาใส่ก็เอิ้นว่ามันผสม ต้นเดียวกันผสมกันเองนะครับ ทั้งฝอย ทั้งเกสรดอก ก็สิขูลงมาใส่ ขูลงมาใส่ทั้งลุ่ม กำลังโผล่ท่านผู้ชมกำลังโผล่ออกมา ทางนี้ ข้างนอกนี่เพิ่นปลูกอีหยังหมู่บ้านนี่ นี่ โอ้ยเข้าท่าแฮงท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาทางขึ้นคันแท้กัน โอ้ยงามก็งามพะโล้พะงานประมาณสองไร่อยู่ดอกท่านผู้ชมผมเบิ่งละ ท่านนั่นก็พูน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 รอไกลๆข้างหน้างานบักไงหนึ่ง แต่ละงานแต่ละงานนี่เพิ่นสิปลูกของบ่คือกัน ปลูกของไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นปลูกข้าวโพด งั้นหน้าเราสิบ่ได้ว่างเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวพายางมาเบิ่งข้างพี่ก่อน งั้นหน้าเพิ่นสิบ่มีหม่องว่าง สาเหตุที่บ่มีหม่องว่างเพราะว่าเพิ่นเป็นคนขยัน เป็นคนขยัน ขยันจนบ่มี งานหน้าว่างหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็นำ พืช มาปลูกบ่ว่าสิเป็น บักอื้อ บักถั่วบักแตง อันนั้นก็ของเพิ่นเนี่ยที่ผมเคยลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้ว อันบักเขือท่อนี่ก็ของเจ้านี่นะครับ อันตัวนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพดกับของเจ้าเจ้าเก่ากัน มันปลูกหลายอย่างหลายแนวท่านผู้ชม แล้วก็หน้า เดี๋ยวผมฟังเสียงไฟ ได้ยินเสียงไฟหลังจับจับนี่ลวดเพิ่นนะท่านผู้ชมนี่ เพิ่นเอาลวดรัดงัว ย่านงัวมากิน เพิ่นก็ผูกกันถุงไว้ให้คนเตือนไว้อยู่ดอก ผมเห็นแล้วนั่นนี่ผมก็เตือนเองอยู่ดอก อันนั้น แล้วเจ้าของเพิ่นเป็นคนขยันเนาะ เพิ่นนี่นั่งบ่เป็นเฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นเฮ็ดเวียก มาปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดก็เป็นปลูกข้าวโพด เอ่อเอิ้นว่าข้าวโพดข้าวเหนียว นะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว บ้านงัวเพิ่นก็มีกะว่าหญ้ามันโป่งขึ้นมาแหน่เพิ่นก็มาตัดตัดตัดไปให้งัว ตัดหญ้าไปให้งัวท่านผู้ชม อุ้ยอันสอนนำเห็นไหมผมอันสอนข้าวโพดเพิ่นหลาย ปลูก จังได๋จังได๋งามกระดอกกระเดี่ยนะครับ ปลูกงามแท้ ปลูกอีหลีอีหลอเด้ปลูกแนวเนาะ เอิ้นว่าปลูกเอาจริงเอาจังปลูก ปลูกจนให้มีรายได้พุ่นนี่คะแนน ผมพา ท่านผู้ชมย่างไป ย่างไปเห็น ให้มันสุดเลยนี่ เบิ่ง ผมยืนอยู่ข้างหลังแท้ๆเลยท่านผู้ชม ผมยืนยืนให้มันสูงกว่าข้าวโพด มันจึงเหลียวเบิ่งไกลนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิสิลองยกระดับ อันนี้สูงมึง ท่านผู้ชมเหลียวเบิ่งสูง เห็นบ่ ผมถอดขา ขากล้องขึ้นไปยกขึ้นไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสูงๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งสูงๆเบิ่งไกลๆมันกำลัง แตกดอกนะครับดอกมันกำลังโผล่ ดอกมันกำลังโผล่ บาดนี้ฝักมันก็กำลังสิ สิออกมา มันสิเป็นกาบนะท่านผู้ชม ฝักฝักข้าวโพดนี่มันสิออกตามกาบมัน บางบางฝักมันก็ออกมาเป็น ทางฝอยทางหยังมันออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าบางฝักมันก็บ่ทันออกมา บางฝักมันก็ยังสิบ่ทันออกมาอยู่ นะครับ เดี๋ยวไปสายไฟมันมาใกล้ทางไรผมบ่กล้าย่างไปไกลโอ้ย โดดลงก่อน นี่เพิ่น เพิ่นเอาลวดมาไว้ข้างใกล้ๆเนี่ยนะท่านผู้ชม ผมบ่กล้าย่างหามาย่านไฟช็อต นี่ก็มา ข้างกันไปนี่ก็เป็นอันนั้นคือกันนะท่านผู้ชมเป็นข้าวโพดคือกันแต่ว่าเพิ่นกำลังเริ่มปลูกใหม่เห็นบ่ เพิ่นกำลังปลูกใหม่แต่ว่า ฝั่งนี้นะมันงามแห้งแล้วนะครับ มันงามแห้งแล้วมันมันได้ผลผลิตแล้ว อู้ผมมาไกลแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิย่างพากลับเข้าไปอีกก่อน ย่างหมุนก็เข้าไปคือเก่านี่แหละนะครับ เอ้ามัน มันมันสิติงงอกๆแงกๆแน่ก็ขอโทษขออภัยแหละท่านผู้ชม เพราะว่า ผมย่างมามันไกลแห้งนะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อที่แล้วสองไร่กว่าอยู่ดอกท่านผู้ชม ผมย่างบ่หอบแหม เดินไม่รอบเลย หมุนป่าหมุนป่าข้าวโพดหมุนไปเรื่อยๆละนะครับ สองไร่กว่าอยู่ดอกเบิ่งแล้ว มันไกลแห้งไหม บนย่างนี่เห็นคลองย่างไปละ คลองเพิ่นหดนี่มัน มันเห็นแป๊บน้ำเห็นสายยางแล้วนะครับ เพิ่นสิมีแป๊บน้ำมาแนวนี้แล้วก็สิมีสายยาง แสดงว่าเพิ่นเพิ่นหดไปใหม่ๆอยู่นี่มันยังเปียกๆซุ่มๆอยู่ มาแถวนี้สิเป็นวางโพน ย่างไปวางนี้จังสิมีเดิน มันเป็นโพนก็สิแม่นมันบ่เกิดวางนี่นะ วางนี้มันเป็นเดินอยู่ อืม อยู่โพน นี่ว่านี่มันสิสิสิสูงบ่ทอหมู่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้โพน อยู่ใกล้โพดนี่ก็คันมันห่มหลายมันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ มันห่ม เออเป็นสถานที่ที่มันมันมีร่ม มันบอกง่ายๆก็ไม่คุ้มมันนะท่านผู้ชม ต้นไม้คุ้มมันก็เลยห่ม ถ้ามันห่มแล้วมันก็บ่งามบัดนี้ มันก็เสียอยู่นิดเดียวนะครับ คันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสียอยู่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวย่างออกมาให้วิดป่าก่อน เดินออกมาให้มันพ้นๆก่อน โอ้ยหาหมองขึ้นคันแท้ก่อนบัดนี้ โอ้ย คันแท้ นี่ป้องผมยางมาเป็นข้องก็รอดมาป้อง บนเพิ่นเที่ยวอันนั้น บนเพิ่นเที่ยวหดน้ำมัน เพิ่นเที่ยวหดน้ำเพิ่นยางไปดึงสายยางสายหยังนะท่านผู้ชม มันสิเป็นสปริงเกอร์หมุนแต๊บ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  น้ำมันก็สิสาดจวกจวกจวกไปนะครับ เดี๋ยวเด้อผมผมสิถอดขากล้องให้ให้เบิ่งมุมสูงแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามัน ลักษณะของข้าวโพดนี่ เป็นจังไดท่านผู้ชม แต่ว่าลมลมพัดกล้องมันอาจสิดังบือๆแน่เนาะ แต่ว่าอย่างนี้นั่นคันแท้เพิ่นนั่นเพียงเอิกผมเลยบนผมบนผมมายืนอยู่อย่างนี้ คันแท้สูงสูงนะท่านผู้ชม คันแท้สูงสูงแต่ว่าผมก็มายืนอยู่ทางหลังคันแท้แต่ปานนั้นข้าวโพดยังท่วมหัวผมอีกเลย อยู่ว่างนี่ผมคิดว่าคือสิได้สามเมตรอยู่ต้นข้าวโพด นะครับคือคือสิถึงอยู่หรอกสามเมตร สูงเนี่ยท่านผู้ชมสูงสูง งามอีหลีนี่ ซ้ำบีแข้งผุนบ่จักฝักมันย่ำนะเนาะบาดมันเป็นมาใหญ่ๆแล้ว เอาถ้าท่านผู้ชมอยากเบิ่งว่ามันฝักน้อยฝักใหญ่ ประมาณจักสิบห้ามื้อนะครับพี่น้อง เออคันแม่นผมมีโอกาสผมก็สิมาถ่ายลงให้ท่านพี่น้องผู้ชมได้เบิ่งกันอยู่ดอก หรือคันพี่น้องคิดอยากเบิ่งก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับบอกว่าอยากเบิ่งข้าวโพดเด้โตไปถ่ายมาข้าวโพดข้าวเหนียว เออ มันเป็นจังไดฝักมันใหญ่ส่ำใดแต่ต้นว่าต้นมันสูงๆยาวๆแนวนั้น แต่ว่าคันต้นมันสูงปานนี้ต้นมันใหญ่ปานนี้ว่าน้ำความคิดของผมว่ามีแข้งว่าโลดแหล้วเนาะ คันมันสิคันมันสิงามคักปานงามอีหลีเด้ท่านผู้ชม ต้นมันนี่บ่อยู่แล้ว สามเมตรเนาะ ถึงแล้วสามเมตร มันบ่สั้นเด้สามเมตรนี่ยาวกว่าสองเมตรเป็นเมตรพุ่นนี่โอ้ยแม่นแหละจะเว้าแนวนั้นบ่ว่าเลยลางคนเนาะ เอาแม่นอีหลีตัวท่านผู้ชม เพราะว่าผมมายืนอยู่เหงามันเดมือขึ้นไปก็ยังบ่ทันใกล้สิฮอดดอกมันเลยนะครับยังอีกหลายยังอีกหลายจังสิฮอดสามเมตรนี่เพราะว่าถ้าผมยื้อมือขึ้นมาผมยืนอยู่นี่แต่ว่าผมก็ยังความสูงผมนี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดผมเดมือขึ้นไปอีกมันก็ต้องได้นะครับอย่างขี้ไล่ก็สองเมตรกว่าๆผมยื่นมือขึ้นไปทั้งสี่ขึ้นทั้งฟ้านะครับก็เลยสองเมตรกว่าแต่ปานนั้นผมไปจับถึกเอ่อบ่ทันบ่บ่ทันบ่ทันถึงดอกมันนะครับถ้าถึงบางเงาดอกมันก็ยังสิว่าเอ่อมันสิได้ซ้ำสองเมตรกว่าเนี่ยอันนี้ขึ้นไปอีกสิได้อยู่หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนถือว่ายาวเอ้าสำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากก็พอสมควรละนะครับท่านผู้ชมฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้องมาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามอ่าสำหรับพี่น้องเบิ่งมาถืกอกถืกใจหรือบ่ถืกใจก็อย่าลืมกดระฆังนะครับพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆออกมามันก็สิได้แจ้งให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบอ่าคลิปใหม่ๆออกมาพี่น้องเบิ่งผู้ไทยก็มีกำลังอกกำลังใจสิมาถ่ายให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งกันฝากช่องพ่อใหญ่เสถียรก้อนค่ำหมอลำเทิงนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุงผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็ดีอ่าสำหรับพี่น้องผู้เขามาเบิ่งคลิปก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้สมความตั้งอกตั้งใจนะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้โชคให้หมานพี่น้องมาเบิ่งคลิปหมอลำเทิงแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับแบดมือไปให้ได้แก้วคาล้านออกจากบ้านมีผู้เบิ่งผู้แย่งสวัสดีครับ